ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมเอาพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธาน เอามาลงให้กับ FC ได้ประดับรับชม พระพิมพ์นี้ก็ปลูกเสกโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจันทร์โตพรหมศรีวัดระฆัง ปลูกเสกในปีพ.ศ. 2414 คือเป็นพระสร้างในยุคปลาย พระนี้ก็แก่ปูนเปลือกหอย ผสมข้าวสุกกล้วยน้ำมันตังอิ้ว และแร่ธาตุกายสิทธิ์และดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ และผงพุทธคุณทั้ง5แล้วก็ทาด้วยรักน้ำเกี้ยงเลยนะครับ แล้วก็มีคลุกด้วยผงแป้งกระเจี๊ยจันด้วยครับ ยังมีคราบหลงเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายให้ดูนะครับ ว่าพระที่มีอายุสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2414 ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ว่า มีความเปลี่ยนแปลง มีความเก่า และเนื้อพระมีการย่อยสลายเสื่อมสภาพ เหี่ยวหด ทิ้งหลุมเป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วก็ตกผนึกด้วยแคลเซียมแคลไซต์ มีความหนาแน่น แล้วก็ มีซิลิคอนตกผนึกนะครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายให้ดูนะครับ พระนี้วิธีดูนะครับเขาก็จะดูกันว่าเป็นพระพิมพ์พระประธานนะครับ เพราะมีเส้นนิสีนะตรงนี้ครับเห็นไหมครับ โค้งตรงนี้ครับ โค้งนะครับ โค้งนี้ครับ นี่ครับ อยู่ด้านล่างนี่ครับ แล้วก็มีเส้น สังกตินะครับ บางๆตรงนี้ครับ บางๆครับ บางๆตรงนี้ครับ แล้วก็มีพระสอลำคลองท่านครับ ก็จะมีนี่ครับ มีเส้นคอตรงนี้ครับ นะครับ ดูครับ ก็จะมีเส้นคอนะครับ นะครับ นี่ครับ แล้วก็ข้างๆก็จะมีรอยแกะมือนะครับ รอยแกะมือรอยสิวนะครับ ทั้งองค์ครับ ทั้งองค์นะครับ ภาพพิมพ์นี้จะมีทั้งองค์นะครับ ทุกขอบมีหมดนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ รอยแทงสิวแต่งบล็อกแม่พิมพ์ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ทั้งหมดเลยครับ นี่ครับ รอยสิวทั้งหมดนะครับ นะครับ เป็นคลื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลง ขยายให้ชัดกว่านี้นะครับ แล้วก็หัวไหล่ตรงนี้ครับ จะยุบด้านในครับ จะยุบด้านในนะครับ ยุบด้านใน แล้วหัวไหล่ตรงนี้จะต่ำกว่าด้านนี้นะครับ เพราะจะมีสังกติทับอยู่ด้านบนนะครับ มีพระกันนะครับ แล้วก็มีพระเกศนะครับ ก็จะตรงนี้ก็จะมี คือไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ เป็นลักษณะธรรมชาตินะครับ และซุ้มผวายนะครับ จะกลมใหญ่นะครับ กลมมนนะครับ กลมมนแล้วใหญ่นะครับ แล้วภาพพิมพ์นี้นะครับ พุทธศิลป์นี้ พิมพ์นี้มีทั้งสิงห์1สิงห์2สิงห์3นะครับ แล้วก็ มีพุทธศิลป์คล้ายๆกันนะครับ แล้วเพราะว่าเขาสร้างกันอย่างพิมพ์นี้ก็มีหลายบล็อกแม่พิมพ์นะครับ มีหลายบล็อกแม่พิมพ์ คือพระพิมพ์นี้มีหลายบล็อกแม่พิมพ์ แล้วก็มีหลายเนื้อนะครับ มีเนื้อนุ่ม เนื้อหนุก เนื้อนุ่ม แล้วก็เนื้อแกง เนื้อแกง เนื้อแก่ปูนนะครับ แล้วก็ พระพิมพ์นี้ก็มีหลายวรรณะอีกนะครับหลายสีนะครับสีขาวอมเหลืองขาวงาช้างสีขาวอมเหลืองสีขาวดอกพิกุลแห้งสีดอกพิกุลแห้งแล้วก็สีโอมีหลายสีครับพระพิมพ์นี้มีหลายสีนะครับมีหลายสีนะครับตามวรรณะของพระที่สร้างที่วัดระฆังนะครับก็จะมีหลายสีนะครับ ดูนะครับ พระองค์นี้เคยลงครั้งก่อนนะครับก็มี FC อยากดูอีกก็เอาลงให้ดีครับเพราะว่าบางท่าน อยากรู้ว่าพระ พุทธศิลป์ ลักษณะพิมพ์พระประธานนี้เป็นลักษณะไหนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง มากน้อยขนาดไหนนะครับดูครับดูการตกผลึกของแคลเซียมแคลไซต์นะครับแล้วก็เกิดซิลิคอนด้วยครับเนี่ยนี่ครับ คือถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็คือพระนี่ก็คือ จะล้างยังไงก็ไม่ออกนะครับเพราะว่าซิลิคอนก็ทับถมไปหมดแล้วครับแล้วก็มีการทรุดเสื่อมสภาพนะครับเหี่ยวหดเซ็ตตัวนะครับดูครับแล้วก็จะมีซิลิคอนทับถมขึ้นมานะครับ ดูเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูครับดูด้านหลังครับนี่คือเอกลักษณ์ของวัดระฆังถ้าท่านไม่เข้าใจท่านก็ไปเปิดดูหนังสือเล่มใหญ่ของวัดระฆังครับคือด้านหลังจะเป็นคลื่นอย่างนี้ครับส่วนมากจะเป็นคลื่นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเป็นพระยุคปลายครับพระยุคปลายคือพระยุคปลายจะสร้าง2414ครับจะเป็นลักษณะนี้หมดเลยครับ จะเป็นอย่างนี้มีเหี่ยวมีหดมีเซตตัวมีปิ้นด้านข้างนะครับมีปิ้นมีขอบมีนะครับแล้วก็มีขอบปริแล้วก็ขอบไม่ปริแล้วก็ขอบใช้ มนมนนะครับ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้ครับคือนี่คือลักษณะของพระวัดระฆังและเนื้อจะแกร่งหนึกนุ่มนะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับมีเนื้อหนุ่มเนื้อนุ่มเนื้อแกร่งนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับคือเดี๋ยวผมจะ เอาลงให้ดูอีกนะครับ ครับนี่ก็เอาลงสโคป 1000x ให้ดูนะครับให้ดูภาพใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวภาพรวมใหญ่ๆนะครับ นี่ครับดูครับ ดูครับจุดไหนที่เขา ที่พระมีอายุมากกว่า150กว่าปีแล้วก็ในเนื้อพระมีส่วนผสมของที่ สามารถเสื่อมสภาพย่อยสลายได้นะครับพวกอินทรีย์ เขาจะพอพระเขาเซ็ตตัวเหี่ยวหดแห้งนะครับเขาจะ พวกที่เป็นพวกที่เสื่อมสภาพได้ก็จะหลุดออกมาพอหลุดออกมาก็จะมีพวก แคลเซียมแคลไซต์นะครับคือซ่อมนะครับที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับที่เป็นหลุมนะครับเนี่ยอย่างเป็นหลุมอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาก็จะซ่อมตัวพอซ่อมไปเรื่อยๆเขาก็จะตกผลึกทับถมก็จะกลายเป็นซิลิคอนนะครับนะปิดหลุมนะครับปิดหลุมเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วครับนี่ครับพวกนี้ปิดหลุมไหมครับนี่ครับนะครับพวกนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงของกายภาพนะครับคือเป็นการย่อยสลายเสื่อมสภาพหลุดอย่างเงี้ยหลุดออกไปอย่างเงี้ยเขาจะต่อไปก็เป็นแคลเซียมแคลไซต์ตกผลึกปิดหลุมนะครับคือถ้าอีกหลายร้อยปีก็จะปิดหลุมแบบชนิดแบบนี้ครับเป็นแบบนี้ครับนะครับเป็นหลักธรรมชาติครับนี่ครับทั้งหมดเลยครับพวกนี้เกี่ยวกับแคลเซียมแคลไซต์ตกผลึกนะครับไม่ใช่เม็ดหินเม็ดกรวดนะครับเดี๋ยวเราจะสโคปให้ดูนะครับว่าจะได้รู้กันนะครับ นะครับแล้วพวกนี้ก็คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับคราบน้ำมันตังอิ้วทำไมเป็นคลื่นๆอย่างนี้ครับเป็นคลื่นๆอย่างนี้ครับเพราะพระยุคปลายเขาจะเป็นคลื่นอย่างนี้ครับคือการเซตตัวเหี่ยวตัวของพระนะครับ แต่ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับด้านหน้านะครับดูด้านหน้านะครับเห็นไหมครับนี่ครับ ดูหัวไหล่นะครับ นี่ครับ สวยงามครับสวยงามมากครับ นี่ครับ ลำคอมี นะครับ ดูครับเขาเซตตัวครับ พระเขาเซตตัวเหี่ยวตัวครับดูครับคือพระนี่เขาแกร่งมากครับแกร่งแล้วก็เซตตัวดูครับดูการเซตตัวนะครับเป็นลักษณะนี้ครับ นะครับนี่คือพระที่กาลเวลาอายุมากกว่า150 ปีนะครับก็จะมีน้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วก็มีการตกผนึกนะครับ ดูไว้นะครับนี่คือลักษณะของพระที่กาลเวลานะครับเพราะว่านี่พระแก่เนื้อปูนนะครับแก่ปูนนะครับ ปูนแกร่งนะครับเนี่ย เนื้อนุ่มมากครับเนื้อออกเหมือนขาวเหมือนกระดูกเหมือนกระดูกเลยครับเหมือนขาวงาช้างเลยครับ นะครับ นี่ครับนี่คือการเน่าครับเน่าครับอยู่ในนี้นะครับแล้วต่อไปนี้เขาไม่หลุดออกมาก็เจอแคลเซียมทับถมเป็นแคลไซต์ทับถมเลยนะครับนี่ครับนี่ครับเจอพอตัวนี้เป็นหลุมมากๆเขาเกิดแคลเซียมแคลไซต์ ตกผนึกมากๆเขาจะเป็นซิลิคอนนะครับนี่ครับ เนี่ยพวกนี้เริ่มขึ้นนะครับ เส้นนี้ครับเห็นไหมครับ เส้นนิเสนะนะครับ ขอบผ้านะครับจะมีรอยแต่งหมดแล้วครับทุก พระพิมพ์ยุคสร้าง2414นะครับ ครับดูครับจะมีรอยสิวนะครับรอยสิวด้านข้างทั้งหมดนะครับนี่ครับนี่คือเป็นบล็อกแม่พิมพ์ ใช้มือนะครับไม่ใช่ใช้เครื่องนะครับ คือไม่ได้ใช้เครื่องคือบล็อกแม่พิมพ์เป็นใช้มือเลยครับเป็นมีรอยร่องของสิวนะครับเห็นไหมครับทั้งหมดนะครับ เนี่ยทั้งหมดเลยครับมีรอยสิวนะครับทั้งหมดนะครับเนี่ยด้านล่างครับดูครับ นี่ครับ เพราะสมัยก่อนเขาใช้สิวเซาะนะครับแต่งบล็อกแม่พิมพ์นะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับ แล้วผ้าเวลาเขาเหี่ยวเขาจะขึ้นมนนะครับขึ้นมน เป็นหลักธรรมชาติจะขึ้นมนนะครับเนี่ยขึ้นมนมนนะครับเห็นไหมครับขึ้นมนมนอย่างนี้ครับเนี่ยขอบขึ้นมนแล้วจะมีนะครับ ตอนนี้จะมีเส้นนะครับเนี่ยนี่ครับบางองค์ก็เห็นเนี่ยอันนี้แคลไซต์เขาทับแล้วครับจะมีเส้นเล็กๆนี่ครับวิ่งนะครับนี่ก็แคลไซต์ทับไปแล้วครับนะครับ บางองค์ที่มีก็ตรงนี้จะมีเส้นเล็กๆนะครับตอนนี้แคลไซต์ขาวๆนี่ก็ทับไปแล้วมองไม่เห็นเส้นแล้วครับ นะครับนี่ก็คือซิลิคอนนะครับทับถมนะครับเนี่ยนี่ครับทับถมหลุมไปแล้วครับ คือบล็อกแม่พิมพ์นี้มีพิมพ์นี้มีหลายบล็อกแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็มีหลายเนื้อหลายวรรณะนะครับ ทีนี้ดูด้านข้างครับบางคน ชอบดูด้านข้างนะครับดูด้านข้าง นะครับว่าเขาเซตขนาดไหนครับ นี่ครับ ด้านข้างก็จะเซตตัวขนาดนี้ครับเห็นไหมครับ เนี่ยคือด้านข้างของพระครับ เซตตัวแล้วจะตกผนึกนะครับของแคลไซต์นะครับ เนี่ยเขาบอกพระก็เหี่ยวหดนะครับ แล้วก็จะมีแคลไซต์ทับถมนะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับนี่ครับ เป็นหลักธรรมชาติก็จะไม่เสมอนะครับมีการเซตตัวนะครับ อีกด้านหนึ่งครับ สวยงามมากครับ ดูด้านหลังครับ บางคนชอบดูพระสุขังพิมพ์นี้เนื้อคือดูง่ายครับเป็นพระสุขังดูง่ายเพราะว่ามันมีในตำรานะครับการเซตตัวกันอะไรในตำราเขามีครับ เป็นเนื้อที่แกร่งนะครับเป็นเนื้อแกร่งครับ แกร่งมากครับต้องใช้เวลามากครับถึงจะได้ขนาดนี้ครับ ถ้าพระถึงไม่ถึง100 ปีทำอย่างนี้ไม่ได้ครับทำไม่ได้เลยนะครับ เราจะพยายามเอาสื่อให้ท่านดูนะครับว่าพระแท้ๆเป็นลักษณะไหนครับนะครับ พระอย่างนี้เขาไม่ค่อยลอกเลียนแบบนะครับเพราะว่าเนื้อ ทำยากมากครับเขาแกร่งแบบธรรมชาติไม่ใช่แกร่งด้วยเครื่องอบนะครับไม่ได้แกร่งด้วยฝีมือมนุษย์เขาแกร่งแบบธรรมชาติแล้วก็มีการเหิดมีเหี่ยวมีหดมีเซ็ตตัวมีแตกมีนะครับขึ้นมานะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับนี่คือหลักธรรมชาตินะครับ ตรงนี้รู้สึกจะไปโดนอะไรถูๆครับเนี่ยนะครับ นะครับ นะครับ มีขอบเล็กๆอีกครับมีเส้นสังกตินะครับเราต้องเอียงดูครับ อ๋อใช่มีสังกติเล็กๆครับ เนี่ยสังกติเล็กๆครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เล็กมากครับสังกติตรงนี้ครับเนี่ยถึงตรงนี้ เล็กมากเลยครับ เห็นไหมครับข้างๆลำแขนท่านครับจะมีรอยเซาะสิวครับเห็นไหมครับก็จะเป็นคลื่นเหมือนเหรียญบาทนะครับเหมือนเหรียญบาทเลยครับ ทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลย เดี๋ยวลองสโคปดูนะครับ ด้านหลังนี่สวยมากครับ ครับดูง่ายมากด้านหลังนี้ครับ ดูง่ายมาก ครับเดี๋ยวลงสโคปให้ดูนะครับ นี่ครับนี่คือด้านหลังนะครับ มีเหล็กไหลนะครับดูมวลสารกันครับ นี่มีเหล็กไหลผงไพดำนะครับมีคราบน้ำมันตังอิ้วครับตกค้างครับ มี แคลไซต์ขึ้นใหม่ครับนี่แคลไซต์ขึ้นใหม่ครับ นี่ลักษณะแคลไซต์ขึ้นใหม่เป็นลักษณะนี้นะครับสีแบบนี้นะครับ อันนี้คือแคลไซต์เก่าครับตกผลึกแคลเซียมแคลไซต์ตกผลึกเป็นซิลิคอนแล้วครับนี่ครับเป็นซิลิคอนแล้วครับเห็นไหมครับเขาจะมีกระจายตัวนะครับด้านข้างเขากระจายตัวนะครับ เห็นไหมครับนี่คือแคลเซียมแคลไซต์ตกผลึกนะครับ เนี่ยก็ใช่ครับนี่ครับตกผลึกแล้วครับ นะครับนี่คือแคลไซต์แท้เป็นอย่างนี้นะครับตกผลึกเป็นคือมีสูงมีต่ำไม่เท่ากันนะครับคือปิดหลุมนะครับ ในลักษณะของแคลไซต์นะครับ นี่ครับ เราจะดูไปอีกครับ นี่ครับแคลไซต์ครับ ปิดหลุมครับนี่ครับ นี่คือลักษณะแคลไซต์ที่กาลเวลาพระสมเด็จคลังมีทุกองค์ครับถ้าเป็นของแท้นะครับ ที่กาลเวลาได้นี่ครับเห็นไหมครับ เขาจะเป็นหลุมตรงไหนเขาจะเกิดตกผลึกของแคลเซียมแคลไซต์ตกผลึกเป็นซิลิคอนทับถมนะครับ เนี่ยคือเป็นหลักธรรมชาตินะครับ ท่านดูตรงนี้ไว้เลยครับถ้าของลอกแบบมันจะเป็นเม็ดหินหรือเม็ดหินเม็ดกรวดหรือเป็นพลาสติกนะครับ มันจะไม่ใช่แคลไซต์นะครับแคลไซต์ก็เกิดธรรมชาตินะครับนี่ครับก็เกิดอย่างนี้ครับ นะครับคือเขางอกพระสมคังเขาซ่อมตัวเองได้นี่ครับเขาเป็นหลุมเสร็จเขาก็ เกิดแคลไซต์ทับถมนะครับแล้วก็ต้องสูงกว่าเก่านะครับเห็นไหมครับเป็นวุ้นๆไม่สม่ำเสมอครับเห็นไหมครับเป็นวุ้นๆนะครับเป็นเขาจะเป็น เหมือน พวกนี้ครับ นี่ครับเป็น คลื่นๆเหมือนผิวมะกรูดนะครับนี่ครับนี่แหละครับธรรมชาติของแคลไซต์ขึ้นธรรมชาติเห็นไหมครับทั้งหมดเลยก็จะลามมาเรื่อยๆครับ ตอนแรกๆเขาจะใสๆใสๆสวยๆนะครับพอต่อมาเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ พระนี้พนึกแกร่งนะครับแกร่งมากครับเดี๋ยวพวกแคลไซต์ครับ อันนี้เราหามวลสารครับเนี่ยเห็นไหมครับพอเขาปิดหลุมก็จะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้ยังปิดดีแล้วแต่เขายังมีอันนี้เส้นอยู่นะครับในไหมครับนะครับด้านในครับเห็นไหมครับ เก็บมีความหนาแน่นมากครับ สวยเยอะครับดูครับ เราจะหามวลสารชัดๆนี่ครับ เสร็จพระกำแพงนิดเดียวครับ นี่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ นี่ครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำเจอแคลเซียมแคลไซต์ทับถมหมดแล้วครับเห็นไหมครับ นี่เหล็กไหลผงไผ่ดำ นี่ก็เหล็กไหลผงไผ่ดำครับ พระเนื้อนี่เขาจะขึ้นแคลไซต์เยอะครับขึ้นถ้าเป็นหลุมแล้วขึ้นถ้าขึ้นได้เยอะเลยครับเขาเป็นก้อนเลยนะครับ พักเก่าครับ ดูครับทั้งหมดเลยครับพวกนี้ครับ คือเขาเสื่อมสภาพตรงไหนเขาก็หลุดออกมาแล้วก็แคลไซต์เริ่มทับถมนะครับเนี่ยครับทับถมแบบนี้ครับ มีขาวเงินวาวด้วยครับเนี่ย พวกแท้ ที่ขาววาวๆครับ ที่ตรวจมาเป็นโรเดียมนะครับ เล็กมากครับถ้าปลายเข็มครับ ไปดูด้านหน้าครับ สวยมากครับพระองค์นี้ครับจัดว่าสวยนะครับ ถือว่าเก่าคลาสสิกธรรมชาตินี่ครับดูครับนี่คือเกิด พอเขาเป็นหลุมแล้วก็แคลเซียม ทับถมกับแคลไซต์กลายเป็นแคลไซต์แล้วเป็นซิลิคอนนะครับ เหลืองๆผงแป้งกระเจี๊ยจันนะครับนี่ครับ สวยงามครับ คลุกด้วยผงแป้งกระเจี๊ยจันนะครับเหลืองๆครับ เห็นไหมครับดูครับการเวลาครับดูครับเขาเซ็ตตัวครับผ้าเนื้อแข็งนะครับดูครับ นี่คือการเวลาเขาเซ็ตถ้าเขาเหี่ยวหดแห้ง เวลาไหนนะถ้านานๆเขาก็ขึ้นเป็นก้อนๆนะครับ นี่คือคราบเน่าครับ คราบเน่าข้างในครับเห็นไหมครับ เนี่ยคราบเน่าคราบเน่านี่จะเป็นพวกน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับพวกนี้ครับ น้ำอ้อยเคี่ยวเน่าครับดูครับ ดูครับเป็นเส้นๆเลยข้างในครับ เนี่ยคือ เขาหลุดไม่ได้นะครับแคลไซต์คือทับเริ่มเกาะตัวทับไปแล้วครับ ครับเหี่ยวหดเหี่ยวจนเน่าอยู่ด้านในครับเขาเหี่ยวหดแห้งนะครับ นี่คือการเวลาครับ โอ้นี่ครับนี่ครับที่เราดูครับเนี่ย เป็นหลุม เจอเป็นแคลเซียมทับถมนะครับแคลเซียมแคลไซต์ทับถม ผมพุทธคุณนะครับ เนื้อแกร่งมากครับหนึบนะครับ เนื้อแกร่งหนึบเลยครับ เดี๋ยวดูด้านข้างของเนื้อของเนื้อพระนะครับ ขององค์พระนะครับดูครับเขาเกิด แคลไซต์สีขาวๆครับพวกนี้ครับเพราะพวกนี้ขัดยังไงก็ไม่ออกครับแช่ยังไงน้ำก็ไม่ออกพวกนี้ครับเพราะเขาเกาะกับเนื้อไปหมดแล้วครับ เนี่ยอันนี้ยิ่งทับถมเป็นก้อนแล้วครับเนี่ย เพราะกาลเวลาครับ คราบเก่า ดูครับคราบเก่าข้างในครับก็ฝังเนื้อด้านในครับคราบดำๆกับแคลเซียมแคลไซต์ครับดูครับนี่คือ แต่ต่อไปนี้ก็จะมองไม่เห็นแล้วครับแคลไซต์เริ่มจะเสมอองค์แล้วครับคือทับถมนะครับ ซ่อมตัวเองนะครับดูครับ เนี่ยดูครับแคลไซต์นะครับพวกนี้คราบหน้าหนาแคลไซต์กับ ผงแป้งกระแจแจงเขารวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันครับเห็นไหมครับเขารวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วครับ นี่ครับนี่คือหลักธรรมชาติไม่ใช่เป็นชิ้นๆเป็นแผ่นๆ ผมจะสื่อภาพให้ท่านดูครับสื่อด้วยภาพนะครับอ้างอิงด้วยตานะครับหลักธรรมชาติการดูของเก่าเราดูด้วยหลักอ้างอิงจากธรรมชาตินะครับ เราจะสื่อให้ท่านดูด้วยตานะครับ ท่านดูด้วยตาแล้วเสร็จท่านก็จะเข้าใจนะครับท่านไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับดูด้วยตา แล้วท่านจะเข้าใจว่าของแท้เป็นยังไงนะครับ ขึ้นใหม่ขึ้นเก่านะครับ ทีนี้เราก็ดูด้านข้างดูครับ บางคนชอบดูด้านข้างครับ ทำไมไม่สโคปเพราะสโคปยากครับด้านข้างเพราะเครื่องเราสโคปด้วย 1600x ก็จะต่ำมากครับ นี่ครับ เนี่ยด้านข้างครับไหมครับขอบข้างครับ ขอบข้างครับไอ้พระขอบข้างเขาจะมีรอย มีคราบน้ำมันตะอิ้วอยู่ครับเพราะเขาไม่สัมผัสนะครับ เขาจะไม่สัมผัส จะมีคราบเก่าอยู่ครบครับ แล้วดูอีกด้านหนึ่งครับ จะมีอยู่ครบครับดูครับ ด้านข้างครับ สวยงามครับเนื้อนี่หนึบนะครับดูครับ เนื้อหนึบมากครับ พระไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ พระที่นี้อยู่ในตู้เซฟนะครับไม่ได้ผ่านการใช้ นะครับ ครั้งแรกอาจจะใช้กันก็ได้ครับ แต่ว่าอยู่ที่นี่จะไม่ใช้ครับเพราะเรารอเข้าพิพิธภัณฑ์อย่างเดียว สร้างพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วก็เข้าพิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์เรียนรู้ นะครับ ดูกันครับดูด้านในครับเขาจะเสื่อมสภาพด้านในครับ ดูในเนื้อครับการเสื่อมสภาพของเนื้อด้านในครับ ดูครับดูครับเห็นไหมครับลึกๆครับเห็นไหมครับเราต้องสโคปเข้าไปลึกมากครับเห็นไหมครับ นะครับ ครับด้านหลังนี่เขาเหมือนในตำราพระสมเด็จคลังนะครับ ความเก่านะครับ ความเก่าความหนาแน่นนะครับ เพราะว่าเขา ลักษณะของพระสมเด็จคลังที่ส่วนมากที่ดูในตำราหนังสือของวัดระฆังนะครับเขาจะ นี่ครับเขาจะออกเป็นคลื่นๆนะครับ เป็นลายคลื่นๆนะครับ เนี่ยก็จะออกเป็นคลื่นๆอย่างนี้ครับคลื่นๆนะครับ จะให้ดูอีกครับ อีกองค์นึงยิ่งเหมือนกันเลยครับ เนี่ยเขาจะขึ้นๆนะครับขึ้นๆนะครับเนี่ยสีเหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลยครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะให้ดูอีกครับ มีอีกครับ นี่ครับ เขาจะเป็นคลื่นๆนะครับ สีคล้ายๆกันเลยครับ คลื่นๆนะครับ เนี่ยพวกนี้เป็นคลื่นๆหมดเลยครับในหนังสือวัดระฆังครับ ลักษณะของ ด้านหลังของวัดระฆังครับ แต่ผมก็พยายามจะลงให้ท่านดูครับต่อไปนี้ครับ คือเป็นพวกเกี่ยวกับหลังเป็นคลื่นๆนะครับ หลังคลื่นๆนะครับ พิมพ์ที่ดูใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ นี่ครับ เหมือนกันเลยครับ ดูครับ นี่ครับ เหมือนกันเลยครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยแก่งๆเหมือนกันเลยครับ ดูครับ แก่งๆเหมือนกันเลยครับนะครับ คือเราดูด้านหลังครับ ดูด้านหลังเขาจะคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าจะเป็นคลื่นแต่ว่าจะเป็นคลื่นนะครับ เดี๋ยวดูอีกมีอีกไหม ที่ว่าคล้ายๆกัน เนี่ยคล้ายๆกันเลยครับ นี่ครับอยู่คล้ายๆกันเลยครับ ดูนี่คือหลังวัดระฆังนะครับ จะคล้ายๆกันเยอะครับ ถ้ามีอีกองค์นะอีกองค์หนึ่งยิ่งเหมือนกันเลย นะครับ พระเขาจะเนื้อแก่งๆเหมือนกันครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ แก่งๆเหมือนกันเลยครับเห็นไหมครับ นะครับจะแก่งๆเหมือนกันครับนะครับ เป็นคลื่นนะครับ คือสไตล์ของวัดระฆังเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับคือถ้ายุคปลายนะครับ ยุคปลายเขาจะเป็นหลังคลื่นนะครับ เนื้อจะแก่งๆนะครับในตำราลองไปเปิดดูครับ ก็คือเราต้องมาเทียบเคียงดูครับเทียบเคียงดู นะครับ เดี๋ยวผมจะ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ